Workout with me
วันนี้มาเล่นหน้าท้องด้วยกันค่ะ
วันนี้จะมาแจกท่าง่ายๆที่เล่นประจำค่ะ
เล่นที่บ้านเล่นที่ยิม
ไม่มีอุปกรณ์ก็ปูดได้
อันดับแรกต้องฝึกการเกร็ง core body ก่อน
สามารถใช้ท่า V-sit ฝึกเกร็งก่อนได้นะคะ
มาเริ่มกันด้วยท่า crunch ค่ะ
3 เลเวลวันนี้ seat knee crunch
เกร็งลำตัวให้แน่น
เหยียด lower body ออกไปและดึงเข้ามาให้สุด ต่อด้วยเลเวลที่ 2
จะเป็นท้องล่างโฟกัสค่ะ
ท่าเหมือนเดิมเลยค่ะ เกร็ง core body ให้แน่น
และใช้ท้องล่าง
ยกขึ้นและยกลง
กำหนดลมหายใจจะช่วยให้โฟกัสดียิ่งขึ้นนะคะ
ยกขึ้นเป่าลมออกฟู
ใครรู้สึกว่าเบาก็เพิ่มน้ำหนักได้ค่ะ
เอาเท้าเกี่ยวดัมเบลไว้แล้วก็ยกขึ้นเลยค่ะ
ในคลิปเราเล่น 2.5 โลนะคะ
ต่อมาเลเวลที่
ท้องบนโฟกัสค่ะ
3 ท่านี้ก็เหมือน upper crunch เลย
ดึงเข่าและ lower body
ขึ้นมาในแนวสูงรับกับหน้าอก
มาต่อด้วย Flutter kick โฟกัสท้องล่าง
ค่ะ เหยียดขาตรง
เตะน้องสลับไปสลับมา
ท่านี้ปรับองศาได้นะคะ
องศาที่แตกต่างกล้ามเนื้อมัดที่ใช้งานก็แตกต่างค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะ การวางสรีระสำคัญมาก
ท่านี้งุ้ม
หลังล่างหรือ lower back ให้ติดกับเบาะค่ะ
ล็อกลำตัวให้แน่น
แล้วมาท่าต่อไป leg raise เกร็ง core body เหยียดขาให้ตรงแล้วยกท้องล่างขึ้นและลง
ค่ะ อยาก
advance เล่น reverse crunch
ม้วนลำตัวเข้าหาตัวแล้วก็ถีบออก
มาดูแบบเสือเวอร์ชั่นกันบ้างค่ะ
leg raise
หลักการเหมือนเดิม แต่อย่าลืมเรื่องสรีระหลังล่างติด mat นะคะ
Flutter kick ก็เช่นกัน
เกร็งและเตะสลับไปมา
ต่อมาคือ knee tuck
ดึงเข่าเข้าหาตัว
ถีบออกสุด ดึงเข้าสุด
ท่าในวันนี้ 20 rep
4-5 เซตค่ะ
หลายคนอาจสงสัยว่า
เล่นมาตั้งหนักทำไมไม่เห็นซิกแพคสักที
ทุกคนเคยได้ยินคำว่า abs are made in kitchen ไหมคะ
จริงๆ แล้วท่าเล่นหน้าท้องก็คือท่าฝึกกล้ามเนื้อ
น้องไม่ทำให้ชัดขึ้น
แต่ทำให้แข็งแรงขึ้นค่ะ
ถ้าอยากให้ลายกล้ามเนื้อชัดขึ้น
เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายต้องต่ำค่ะ
กินเลยสำคัญมาก